สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาอัปเดตเสน่ห์จันทร์ประกายดาวที่เราปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ช่วงนี้ค่ะกำลังมีต้นลูกจำนวนมากนะคะ ซึ่งที่บ้านของเราค่ะก็พร้อมจะแบ่งปันนะคะ ซึ่งต้นที่เราแบ่งปันในวันนี้นะคะ เราก็จะเริ่มต้นที่ราคา 99 บาทนะคะ เริ่มต้นที่ราคา 99 บาท ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจนะคะก็สามารถแคปหน้าจอแล้วก็เลือกได้เลยนะคะ ซึ่งเบอร์ไลน์ที่ติดต่อนะคะก็คือเบอร์ไลน์ 062-429-74444 ค่ะ 062-429-74444 นะคะ และเพื่อนของเรานะคะที่เข้ามาดูคลิปนะคะก็ช่วยกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้กับกิกกี้ด้วยนะคะ กิกกี้จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ และวันนี้นะคะเสน่ห์จันทร์ประกายดาวที่เราจะแบ่งปันนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ซึ่งการดูแลเสน่ห์จันทร์ประกายดาวที่บ้านกิกกี้นะคะ เราก็ดูแลแบบว่าไม่ยุ่งยากค่ะ ก็ใช้วัสดุปลูกทั่วๆไปนะคะ ซึ่งการเจริญเติบโตก็ได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน กิกกี้ก็ดูแลทุกต้นนะคะ ทุกต้นที่เป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นแม่ต้นนี้ก็กำลังมีลูกค่ะ เราก็จะทำการแยกหน่อออกจากต้นแม่นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะต้นนี้นะคะ ต้นนี้ซึ่งเป็นการผ่านะคะ ผ่าข้อตานะคะ ทุกคน กี้ใช้วิธีการหั่นนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการแยกขยายนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ มีต้นลูกนะคะ 1 2 3 นะคะ 1 2 3 มีประมาณ 3 นะคะ 3 ต้น แล้วก็หน่อเล็กๆอีกหน่อหนึ่งนะคะ เป็น 3 ต้นกับ 1 หน่อค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คต้นอื่นๆกันก่อนนะคะ ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ยังเล็กนะคะ กิกกี้จะยังไม่ถอนนะคะ เพื่อที่จะมาจำหน่ายค่ะ ส่วนกระถางนี้นะคะ กระถางนี้ก็เป็นการแยกหน่อนะคะ ของต้นแม่ในกระถางใหญ่นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะต้นนี้นะคะ เป็นต้นที่เราใช้การทดลองปลูกด้วยการไม่ทาปูนแดงนะคะ กลุ่มนี้ทั้งหมดไม่ทาปูนแดงนะคะ และดินที่เราใช้ก็เป็นดินแกลบขี้ไก่อย่างเดียวนะคะ ทุกคน ดินแกลบขี้ไก่ที่แรกกิกกี้ก็แบบกังวลว่าเอ๊ะดินจะเค็มไปหรือเปล่านะคะ ต้นไม้เราจะรับได้ไหมนะคะ แต่เนื่องจากว่าระยะเวลาที่เราได้ทดลองปลูกนะคะ ทุกคน กิกกี้พยายามบอกตัวเองว่าอยากจะปลูกแบบวิธีง่ายๆ ใช้ดินแบบที่เรามีอยู่แล้วในชุมชนในบ้านของเรานะคะ เพราะว่ากิกกี้ก็อยากลดต้นทุนในการปลูกค่ะทุกคน ส่วนใหญ่ก็อยากจะไปโฟกัสที่ซื้อต้นพันธุ์มานะคะ ไม่อยากจะไปโฟกัสเรื่องวัสดุปลูกที่เราหาไม่ได้หรือว่าเกินกำลังตัวเองนะคะ ดังนั้นกิกกี้ก็จะพยายามเรียนรู้ใช้วัสดุปลูกที่เราหาได้ในชุมชนในบ้านของเราค่ะ อย่างกลุ่มนี้นะคะ กิกกี้ก็ใช้วิธีการ โรยนะคะด้วยดินแกลบขี้ไก่ส่วนกระถางนี้อยากจะทดสอบนะคะกิกกี้ใช้การปลูกแบบสมัยใหม่นะคะที่เขาใช้วัสดุปลูกทั่วๆไปนะคะก็อยากจะมา เช็คนะคะแล้วก็มาเปรียบเทียบเฉพาะบ้านตัวเองนะคะบ้านคนอื่นอาจจะปลูกสวยนะคะแต่บ้านกิกกี้ก็อยากเช็คตัวเองค่ะว่า ต้นไม้ที่บ้านของเราชอบดินอะไรเพราะว่าแต่ละต้นแต่ละบ้านหรือว่าแต่ละท้องถิ่นแต่ละที่ก็อาจจะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะกิกกี้ก็ไม่สามารถฟันธงได้ว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะแต่สำหรับที่บ้านเราใช้วิธีนี้ค่ะและนี่ก็เป็นอีกกลุ่มนะคะที่วันนี้นะคะเรามาสำรวจแล้วก็เราก็จะจำหน่ายด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบแบบว่า สายลุ้นนะคะเพื่อที่จะให้โตหรือว่าดูการเจริญเติบโตวันนี้กิกกี้ก็มีแบ่งปันค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าต้นนี้นะคะเราใช้ดินแกลบขี้ไก่นะคะเอามาโรยที่กระถางค่ะก็ทำให้ลำต้นเนี่ยแข็งแรงมากๆเลยค่ะ และนี่ก็คือต้นเล็กๆนะคะที่วันนี้กิกกี้ จะเอามา แบ่งปันนะคะเดี๋ยวกิกกี้ขอเช็คดูก่อนนะคะเพราะว่ากลุ่มนี้กิกกี้ก็ยังไม่เคยเช็คค่ะและวันนี้ค่ะกลุ่มนี้นะคะมีหน่อหนึ่งนะคะแล้วก็มีต้น2ส่วนต้นนี้นะคะกิกกี้แยกออกมาแล้วนะคะ ต้นนี้กิกกี้จะแบ่งปันในราคา99 บาทนะคะรวมส่งเรียบร้อยนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะราคา150 บาทนะคะมีต้นลูก1ต้นนะคะแถมไปด้วยนะคะราคา150 บาท รวมส่งเรียบร้อยนะคะทุกคนสำหรับสายลุ้นที่อยากจะเอาไปทดลองปลูกนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะแบ่งปันในราคา250 บาทที่ต้องแบ่งปันก็คือ ในราคานี้นะคะราคานี้ก็มีทั้งหมด3ต้นกับ3ต้นกับต้นเล็กๆอีกต้นหนึ่งนะคะก็ มีประมาณ3ต้นกับอีกหน่อหนึ่งนะคะใครชอบก็เลือกได้ค่ะส่วนต้นนี้เป็นต้นโตแล้วนะคะทุกคนต้นโตแล้วเราใช้วัสดุปลูกที่เป็นดินแกลบขี้ไก่ค่ะ ปกติมี3ใบค่ะกิกกี้ทำหักเมื่อกี้นี้นะคะก็เลยเหลือ2ใบขายในราคา299นะคะส่วนกระถางนี้ขายในราคา399 บาทรวมส่งนะคะต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยนะคะทุกคนต้นใหญ่ต้นสูงนะคะแล้วก็ใบแข็งแรงมากก้านแข็งแรงมากนะคะ ก็ขายในราคา399 บาทละกันนะคะส่วนต้นนี้ค่ะต้นนี้ราคา550 บาทต้นนี้สามารถเอาไปทำเป็นฟอร์มต้นตั้งแม่ได้เลยนะคะต้นค่อนข้างที่จะต้นใหญ่ใบใหญ่ใบสวยนะคะแล้วก็ลำต้นหรือว่าก้านเนี่ยแข็งแรงมากๆค่ะนี่คือต้นที่เราจะแบ่งปันในราคา550 บาทรวมส่งนะคะค่าส่งเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันค่ะทุกคนก็ ถ้าประมาณนี้ก็ประมาณ อัพกิกกี้ไม่มั่นใจนะคะว่าแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะคะบางบริษัทก็ราคา150 บาทบางบริษัทก็ราคา80 บาทนะคะก็ขึ้นอยู่กับ การคำนวณของภาชนะหรือว่าอุปกรณ์ที่เราใช้ในการห่อ ต้นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ ดังนั้นกิกกี้ก็จะขายในราคารวมส่งแล้วกันค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ แถมลูกเลยค่ะ ราคา 550 บาทนะคะ ต้นนี้พี่สาวฝากขายนะคะ พี่สาวฝากขายกิกกี้ก็ไม่มั่นใจว่าพี่สาวเนี่ยปลูกใน ปลูกแบบว่าโดนแดดเยอะไปหรือเปล่านะคะทำให้สีของต้นนี้ค่อนข้างที่จะสีแบบว่า เหมือนแบบโดนแดดมากเกินไปนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นประกายดาวลูกดกค่ะทุกคน ลูกเยอะมากนะคะกิกกี้ก็ไม่ได้นับว่ามีกี่ต้นแต่ขอบอกเลยค่ะว่าต้นนี้นะคะเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวที่เน้นลูกดกค่ะ ใครสนใจนะคะกระถางนี้นะคะ ใครสนใจกิกกี้แบ่งปันให้นะคะ ในราคานะคะ ในราคา 599 บาทนะคะ ใครสนใจกระถางนี้ที่มีลูกเยอะขนาดนี้นะคะ พร้อมจะแบ่งปันค่ะ ก็ทักมาได้เลยนะคะ มาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ต้นนี้ 99 บาทรวมส่งค่ะ ทบทวนอีกรอบนะเผื่อเพื่อนๆจะสับสนเพราะว่ากิกกี้ค่อนข้างที่จะถ่ายภาพค่อนข้างเร็วนะคะ เพราะว่ากิกกี้ใช้กล้องนะคะทุกคนใช้กล้อง โทรศัพท์นี่แหละค่ะ ถ่ายภาพนะคะ ก็อาจจะไม่ชัดนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะก็ราคา 150 บาท มีต้นลูกแถมไปด้วยนะคะ เห็นไหมคะทุกคน ต้นนี้นะคะก็มี 2 ต้นนะคะ ส่วนต้นนี้ค่ะมี 3 ต้นกับ 1 หนอนนะคะ ราคา 250 บาทนะคะสำหรับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวเอาไปแยกได้หลายต้นเลยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ เพื่อนๆก็ สามารถที่จะเอาไปปลูกเอาไปแยกนะคะ เพื่อที่จะดูพัฒนาการของเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ ที่เพื่อนๆอยากจะทดลองปลูกนะคะและนี่ก็ เป็นอีกต้นนะคะที่วันนี้กิกกี้ นำมาแบ่งปันนะคะ ใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์ไลน์ได้เลยนะคะสำหรับต้นนี้ราคา 250 บาทรวมส่งค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะอีกรอบหนึ่งต้นนี้ต้นสูง ใบก็ค่อนข้างที่จะสีสวยต้นใหญ่ก้านใหญ่นะคะ ที่ก้านใหญ่เนี่ยกิกกี้ไม่มั่นใจว่าเกิดจากดินปลูกหรือเปล่านะคะ ก้านแข็งแรงมากๆเลยค่ะทุกคนต้นเมื่อสักครู่นี้ 299 นะคะ ส่วนต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ 399 บาท ต้นนี้ต้นใหญ่แล้วนะคะทุกคน ส่วนต้นนี้ราคา 550 บาทนะคะ ต้นนี้ก็ 550 บาทรวมส่งมีต้นลูกนะคะทุกคน มีทั้งต้นแม่แล้วก็ต้นลูกนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ ส่วนกระถางนี้นะคะ ประกายดาวลูกดกนะคะ ใครชอบกระถางไหนก็ติดต่อทักไลน์มาที่เบอร์กิกกี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ